สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบนะครับสร้างโอกาส TV นะฮะเป็นช่องที่พี่กบได้ทำไว้นะหลายปีมากนะครับช่องนี้แล้วก็ใช้ชื่อว่าสร้างโอกาส TV มาเนี่ย เป็นการที่จะทำคลิปเป็นแนวเกี่ยวกับเรื่องของการมองหาอะไรที่มันเป็นโอกาสนะทั้งตัวส่วนตัวของพี่กบเองแล้วก็ส่วนตัวของคนที่พี่กบไปสัมภาษณ์หรือไปนำเสนออะไรต่างๆนะให้เขาเกิดนะช่องทางนะในการที่ทำตลาดนะ แล้วก็ทำช่องมาก็เข้ามาทำเรื่องของทุเรียนกับ เฮียโรจน์นะคุณโรจน์ของเราเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่ามีผู้คนเนี่ยติดตามแล้วก็ ให้ความสนใจนะครับแล้วได้ประโยชน์จากช่องไม่มากก็น้อยนะผมเชื่อว่าหลายๆคนนะติดตามช่องต่อเนื่องเสมอมานะครับ ถึงจุดนี้ก็พี่กบก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ต่อผู้ชมนะฮะเช่นกัน ทั้งในส่วนของชาวสวนทุเรียนเองนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองนะก็เลย นะฮะก็เป็นเรื่องที่ว่า วันนี้พี่กบมีแปลงทุเรียนที่เจ้าของเขาอยากขายนะครับและขณะเดียวกันเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วครับผมมั่นใจว่ามีหลายๆคนอยากได้แปลงทุเรียนสวยๆเนี่ย
ครับ
คือไม่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยไม่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยทุเรียนเนี่ยกี่ปีอะไรยังไงเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับพี่กี้นะพี่กี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับพี่กี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เนี่ยสวัสดีครับเพื่อนๆครับเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยติดตามแล้วก็รู้จักพี่กี้ด้วยนะ
ครับ ครับผม
แปลงนี้กี่ไร่ครับ
ทั้งหมด13ไร่1งาน7ตารางวาครับ ครับครับผม
ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่แถวหนองแหวนครับ
หนองแหวน
ครับผม
อำเภอ
อำเภอ ในพื้นที่อยู่ในเขตของท่าใหม่
อ๋อในเขตอำเภอท่าใหม่เลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับอำเภอท่าใหม่ครับผม
อ๋อไม่ใช่อยู่ในอามนะ
ไม่ใช่ครับผม
อ๋ออยู่ในท่าใหม่ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเพื่อนๆครับ
ครับ ครับผมครับ
โอ้อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเนาะเดี๋ยวพี่กบจะ
ครับผม
ทำโดรนให้ดูนะว่าภาพมุมสูงเป็นยังไง
ครับผม
นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวพี่กี้จัดการให้
ครับผมครับครับ
นะ <laughs> นะแล้วก็ในแปลงนี้นะห่างจากสุขุมวิทเนี่ยกี่กิโล
1.5 กิโลครับ1 กิโลครึ่งครับ
อ๋อ 1 กิโลครึ่งเองนะก็เป็นเส้นทางก็มาถึงเป็นคอนกรีต
ครับผม เป็นคอนกรีตเลยครับมาจากถนนสายหลักครับครับผม
นะครับ ตรงนี้เนื้อที่13ไร่
ครับ
เท่าไหร่1งาน
1 งาน7ตารางวาครับ
โอ้ก็ประมาณ13ไร่1งานแล้วกันเนาะเพื่อนๆครับ
ครับผม ครับครับ ครับผม
มีทุเรียนทั้งหมดเท่าไหร่
ทุเรียนทั้งหมด197ต้นครับ
197ต้น
ครับผม
แล้วในแปลงที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือเป็นทุเรียนอายุกี่ปีครับ
อายุ3 ปีกว่าครับ
3ปี
กำลังจะเข้า4 ปีครับ
อ๋อ 3ปีกว่า
ครับผม ครับผม
นะกำลังจะเข้าสู่4ปี
ครับผม
มีหมอนทอง
ครับมีหมอนทองครับ
พี่กบมองดูนะเพื่อนๆนะลองดูนะ เดี๋ยวจะมีมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ
ครับผม
ไซส์ทุเรียนเนี่ยขนาดกำลังสวยเลยเนาะ
ครับประมาณอยู่ประมาณ4 เมตรครับ
ครับ อันนี้คือหมอนทอง
ครับมีหมอนทองครับผม
ใช่ไหมฮะ หมอนทองแล้วมีเห็นบอกมีกระดุมด้วย
มีกระดุมครับ
พี่กบเคยทำคลิปคร่าวๆไว้รอบหนึ่งแล้วนะเพื่อนเดี๋ยว
ครับ
มาเดินชมรายละเอียดกันนะฮะให้พี่กี้เล่ารายละเอียดให้ฟังนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีการตัดหญ้าตัดอะไรทุเรียนเขายกโคกนะ
ครับ ครับ ครับทุเรียนยกโคกครับ
แปลงนี้ยกโคกโคกใหญ่เหมือนกันนะ
ครับโคกใหญ่มากเลยครับ
โคกเนี่ยสูงประมาณ50เซนนะครับเพื่อนๆประมาณ50เซน
ครับ
ฐานกว้างเนี่ยพี่กบดูแล้วก็1 เมตร2 เมตร3 เมตร
4 เมตรครับ
ถึง 4 เมตรนะครับ
ครับ4 เมตร
กว้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 เมตรนะครับเส้นรอบวงเนี่ยก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
ทุเรียนก็ ประมาณ3 ปี ย่างปีที่4
ครับจะย่างปีที่4ครับ ครับ
นะฮะก็ยังไม่ครบ4 ปีเต็ม
ยังครับ
นี่ครับเพื่อนๆครับเนี่ยแต่ทุเรียน โอ้โหเนี่ยถ้าทุเรียนไซส์แบบนี้นะเพื่อนๆครับถ้าได้มีการ รีบมาตัดแต่งกิ่งนะฮะตัดแต่งกิ่งแล้วก็เริ่มเตรียมวางแผนดีๆนะปีหน้าเนี่ย ได้ผลแน่นอน
ได้ผลครับ
นะได้ผลแน่นอนเลย
ครับ
นะฮะโครงสร้างเขาสวยนะแต่ว่าเนี่ยมาดูนะครับเพื่อนๆดูนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ประกบถือโอกาสเลยนะฮะคุยเรื่องทุเรียนในตัวด้วยเลยนะครับ แปลงเนี้ย เขาไม่ได้ตัดแต่ง นะฮะไม่ได้แต่งกิ่ง
ครับ ครับ
แบบ ดูแลการแต่งเพราะฉะนั้นนะ ในส่วนของทุเรียนก็คือกิ่งจะเยอะมากเยอะเยอะนะฮะแต่ถ้าพูดถึงไซส์ขนาดนี้นะก็ยังทัน
ครับ
เนี่ยยังทันนะแต่งดีๆนะครับโอ้โหเนี่ยต้นแบบ เรียกว่าต้นเป็นต้นกิ่งเป็นกิ่งเลย
ครับ
นะครับแต่อย่าปล่อยให้นานกว่านี้นะครับเพราะกิ่งเขาเยอะมากเลยครับ
ครับ กิ่งเยอะมากเลย
แต่ถามว่า
ครับ
ผลเสียไหมถ้าพูดถึงตอนนี้ ก็ยังโอเคนะฮะ เขายังต้องโตอีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
อายุแค่3 ปีกว่า
กำลังพุ่งเลยครับ
กำลังพุ่งเลยนะครับ
ครับ
มาดูนะฮะ เจ้าของทำไมเขาถึงอยากขายครับพี่กี้
คือเขามีสวนหลายแปลงครับพอดีทำไม่ไหวครับ
อ๋อ
ครับผม
เนี่ยยอดมานะฮะแต่ว่าถ้าเอาแนวของคุณโลดดูแลอีกนะเพราะว่าแปลงนี้ ผมว่าทำดีๆนะครับซื้อที่ปี2
กระชูดเลยครับ
ปี
ได้ที่ครับ
ได้คืน
ครับได้ที่คืน
ได้คือเหมือน ได้ฟรีเลยนะครับ
ได้ฟรีได้ฟรีครับ
ทำสัก2 ปี3 ปีนะครับผมว่า
ครับ ครับ
ร้อยเท่าไหร่197 ต้น
ครับ197 ต้นครับ
โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย
ครับผม
นะฮะนี่ครับเนี่ยพาชมนะครับ
ครับผม
นะครับ แล้วแหล่งน้ำก็มี
มีแหล่งน้ำครับมีสระสองลูกครับแล้วก็จะมี
อ๋อ
บ่อบาดาลครับ
บ่อบาดาล
อีกหนึ่ง
อ๋อเนี่ยสระอยู่ข้างนู้นนะครับเดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ
ครับ สระอยู่ฝั่ง ครับผม
แต่ว่าเดินดูบรรยากาศแล้วครับ
ครับ
ก็ โอ้โห
น้ำไม่ขาดครับน้ำแบบเหลือๆเลยครับ
ทั้งปีเลยไม่ขาดเลยนะ
ไม่ขาดครับผม
เรื่องน้ำ
เพราะเรามีบ่อบาดาลเพิ่ม
อ๋อมีบ่อบาดาลด้วยมีสระ
ครับผม สองลูกครับ
2 ลูก
ครับผม และแต่พื้นที่ตรงเนี้ยมันก็จะห่างจาก ตัวอำเภอในอามประมาณ5 กิโลครับ ก็จะใกล้สถานีตำรวจใกล้โรงพยาบาลใกล้
อ๋อ
โรตัส
ครับ
ครับ
ใช่ใช่ตรงเส้นนายอามเข้ามาเนี่ยจากนี้ไปนายอาม
ประมาณครับประมาณ5
ไม่ไกล
โลครับ
แล้วก็ห่างจากตรงนี้ที่ตรงนี้นะห่างจากสุขุมวิทเนี่ยแค่กิโลกว่าๆกิโลครึ่ง
ครับ กิโลครึ่งครับ
คือถ้าตรงนี้นะเพื่อนๆครับถ้าใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะฮะเพื่อนๆครับ
ครับ ครับ
ถ้าใช้เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ย มันสะดวกมาก
สะดวกครับ
เพราะว่าทางเข้ามาจากสุขุมวิทมานี่ฮะกิโลครึ่งแล้วก็เป็นทางคอนกรีตเลย
ครับเป็นทางคอนกรีตครับ
นะ ทางดีมากสวยโอเคมากๆเลยติดหน้าด้านหน้าเนี่ยเป็นคอนกรีต
ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำผังให้ดูเนาะเพื่อนๆครับ
ครับครับผมครับ
แล้วก็ถ้าจะอยู่อาศัยนะระบบการเดินน้ำอะไรต่างๆเสร็จสรรพหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับเสร็จสรรพหมดแล้วครับ
คือถ้าที่สวยแบบนี้นะ โอ้นะฮะ เพื่อนๆครับเดินดูนะดูบรรยากาศนะฮะ ทางนู้นจะ มีไซส์ ใช่แปลงเดียวกันไหมกับที่นี่ไหม
คนละแปลงครับ
อ๋อคนละแปลงเนาะมันมีแปลงเล็กอยู่ทางนู้นแต่ว่าแปลง
ครับผม ครับผม
ที่ขายคือจากนี้ไปนี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
จากทางนู้นจะเป็นเนินนะฮะด้านหน้าทางเป็นเนินแล้วลาดลงนะฮะลงไปข้างล่างเพื่อนๆครับลาดลงไป
ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ
ถ้าพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือยุคนี้เนาะมันเป็น ยุคออนไลน์
อืมครับ
ผู้คนในใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์นะแล้วก็ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้
ครับ
อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะขายทุเรียนได้
ครับ
ถ้าทำทุเรียนไปดีๆแล้วก็สามารถสร้างคอนเทนต์แล้วก็ขายทุเรียนได้
ครับ
แล้วสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งที่พี่กบว่านะความสงบอะ
ครับ
อยู่อย่างเงียบสงบแล้วก็ไม่มีความวุ่นวายผมว่าที่นี่
บรรยากาศดีมากครับ
ไม่ มีมลภาวะทางเสียง
ครับ
มลภาวะในเชิงของ ผู้คนที่อยู่แออัดนะฮะบางทีบางคนไม่ชอบนะ
ครับ ครับ
ชอบแบบสงบชอบแบบส่วนตัว
สงบ ครับ
เนี่ยที่นี่เหมาะเลย
ใกล้เขาด้วยครับ
มีเขามีวิวสวยด้วย
ครับใกล้เขา
ได้ดูวิวนะนั่งกินกาแฟมีบ้านเขามีไหมยังไม่มีใช่ไหมฮะบ้าน
ครับ ครับ มีแต่โครงสร้างครับ
เอามีแต่โครงสร้างไว้นะตรงนั้นแต่ว่าถ้าจะสร้างบ้านสร้างอะไรนะมุมต่างๆเนี่ยผมว่าสำหรับคนที่มองหาที่อยู่อาศัยแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่ต้องดิ้นรนอะไรเพราะว่ามีทุเรียนแล้ว
ครับ
ก็คือทำทุเรียนไปแล้วก็เอาเข้าจริงๆไม่ต้องไปกลัวหลงพ่อค้าอะไรต่างๆสร้างคอนเทนต์ดีๆเนี่ยผมว่า
ครับ สามารถขายออนไลน์ได้เลย
ขายออนไลน์ได้เลย
ครับ
นะยุคนี้นะฮะไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดว่ามี
ครับ
พื้นที่13ไร่นะแล้วก็มีทุเรียน197ต้นนะ
ครับ
ผมว่ายุคนี้ เอาเงินฝากเนี่ยตอนนี้เงิน
มันลดลงครับ
มันลดลงค่าเงินมันลดลง
ครับ ครับเงินเฟ้อเยอะกว่า
เงินเฟ้อเยอะมากๆนะ
ครับผม
ค่าเงินเนี่ยไว้สัก 2-3 ปีเนี่ยเงินล้านก็เปรียบเสมือนเงิน
ครับ
7-8 แสน
ครับเหลือประมาณ7-8 แสน
ค่ามันเพิ่มขึ้น
ครับ ครับมีแต่ลดลงครับ
แต่ถ้าเราที่เรามีเงินก้อนหนึ่งนะฝากธนาคารก็ใช่ว่านะมันก็ ไม่งอกเงย
ครับมีแต่ลดลงครับ <chuckles>
ดอกเบี้ยมีแต่ลดลง หรือไปลงทุนก็เสี่ยง
เสี่ยงครับ
ลงทุนทำกิจการถ้า
ครับ
ยุคนี้มัน คือคู่แข่งมันเขาเรียกว่า หลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอามาลงทุนกับที่ดินที่ดินไม่เคยลดลงนะ
ครับ มีแต่เกิดมูลค่าครับ
ที่ดินเปล่าๆยังไม่ลดลงแต่นี่ที่ดินมีสวนทุเรียนนะครับ
ครับ ครับมูลค่าเยอะเลยครับ
ใช่นี่ผมอยากจะฝากว่าเพื่อนๆครับใครมีเงินเหลือๆหรือเงินก้อนหนึ่งสำหรับคนที่แบบ มีเงินก้อนหนึ่งแล้วไม่รู้จะลงทุนอะไร
ครับ
ผมว่าที่นี่ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่เพราะว่าระบบการวางโครงสร้างอะไรต่างๆจัดการไว้หมดแล้วไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
จัดการไว้หมดแล้วครับ ครับผม ครับผม อย่างคนที่ว่าเกษียณต้องการที่ว่าใช้ชีวิตแบบเกษียณนะครับ
สำหรับคนที่เตรียมพร้อมเกษียณนะฮะมีเงินก้อนหนึ่งนะ
ผมว่า ครับ
ที่นี่ เหมาะมาก
ครับ
นะคนเกษียณนี่ได้ออกกำลังกายอากาศดีนะอายุยืนด้วย
ครับ ครับ
อันนี้
บรรยากาศดีมากแถวนี้
ใช่ครับผมว่าโอ้โห
ครับ
สุดยอดมากเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูแหล่งน้ำกัน
อ่า ครับ
นี่ฮะดูที่ การวางระบบน้ำไว้นะอันนี้เขาก็วางระบบน้ำไว้ดีมากเลยเป็นแถวมาเลยนะเนี่ยตัวนี้มองไป นะครับแล้วก็ตัวน้ำนะครับแหล่งน้ำที่นี่นะฮะมีสระอยู่สองบ่อใหญ่ๆนะครับนี่น่าจะลึกมากๆเดี๋ยวขยับมานิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ น้ำสีมรกตเลยครับสีเขียวมรกตดีมากๆเลยก็บ่อนู้น นะแล้วก็จะมีบาดาลนะมีบาดาลถัดไปอีกมีบาดาลอีกเดี๋ยวพี่กบไม่ไปถ่ายนะเพราะว่ามันจะเสียเขาเรียกว่า
ครับมีบาดาล
เวลาผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นจะลงแค่ประมาณนี้เดี๋ยว จะพาไปดูนะส่วนที่เป็นหน้าทางติดถนนนะเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าทางติดถนน
ทางก็จะหน้ากว้าง
นี่ฮะบริเวณ ทางนะฮะที่เข้ามาจากสุขุมวิทนะฮะมาเรื่อยๆเนี่ยทางคอนกรีตนะฮะเพื่อนๆครับ ทางกว้างนะดูเสาไฟฮะ
ครับมี
ไปทางนี้เนี่ยเสาไฟนะครับไฟฟ้าเข้าถึง เสาไฟเนี่ยจากนี้เสาไฟด้านนี้นะ ไปถึงเสาไฟด้านนู้นนะฮะทางเนี้ย โอ้โหกว้างมากครับ
ประมาณ12 เมตรครับ12 12น่าจะเกือบ20 เมตรนะครับ
นะ
น่าจะ
เนี่ยกว้างมากเลยเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมดูก็นิดหนึ่งนะ4
20เมตร
เมตรนะ4 เมตรนะ8ตีไป ไป12 เมตรประมาณ 12 เมตรนะแล้วก็นี่ฮะ
สอง
ที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเนี่ยจะมีโครงของตัวบ้านนะเตรียมไว้จะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ครับ ที่มองเห็นอยู่นู้นนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ ทางนี้ข้างในนี้ก็เข้าไปเรื่อยเลยนะเป็นทางไม่ตัน
ครับ
เข้าไปทะลุไปนู่นเลยถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับสวยวิวสวยมากๆนะ มีข้อเสียไหม ข้อเสีย ก็คือมันเงียบสงบ <laughs> เงียบสงบ
เงียบสงบ
ไม่อึกทึกคึกโครม
ครับ
นะครับตรงนี้เขาก็มีนะ แนวของแนวถนนเนาะเนี่ยมีขอบถนนกันไว้นะครับเป็นทางโค้งตรงนี้
แนวถนน
นี่ครับเพื่อนๆครับก็นะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวในส่วนของพี่กบก็คืออยากจะนำเสนอนะท่านใดที่สนใจอยากจะมีหรืออยากได้เป็นเจ้าของนะฮะเป็นนะ จังหวะ ช่วงนี้นะครับทุเรียนกำลังมาแบบนี้นะครับราคา ก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ตรงนี้ไม่ติดภาระต่างๆนะภาระจำนองภาระอะไรไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ผู้ที่สนใจนะฮะทุกท่าน
ใช่ครับ
เข้าแบงค์ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินสดของตัวเองก็ยังได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้นะฮะผมว่าเขาก็พร้อมที่จะปล่อยนะฮะถ้างั้นนะครับ
ครับ
ในส่วนของ ภาพมุมสูงอะไรต่างๆ
ครับ
เดี๋ยวพี่กบแทรกเข้าไปหลังจาก คลิปนี้อีกนะครับ
อืม
สำหรับช่วงนี้พี่กบก็ <laughs> ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะภารกิจเยอะมากเลยแต่ว่าอยากจะ ทำเรื่องนี้ครับเผื่อเพื่อนที่มีที่ดินมีสวนทุเรียนอยากให้พี่กบ ทำการตลาดให้หรืออยากจะซื้อสวนทุเรียนอะไรต่างๆนะฮะหรือที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยพี่กบก็จะเสริมตรงนี้ด้วยตอนนี้ก็มีเพื่อนๆ
ครับ ติดต่อมา
นำเสนอติดต่อมาพอสมควรนะครับ ขอบคุณพี่กี้มาก
ครับผมครับ
ที่พาชมแปลงนี้วันนี้นะถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ใต้คลิปนี้เลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วพบกันนะฮะในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณพี่กี้มาก
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับสวัสดีครับ
ครับ
Plain to see before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count and my sense of direction. I am fighting against my own emotions. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past.
It. In the end, I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Hey, I try to shake you up all of the time. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. It don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how.